สวัสดีครับเพื่อนเดี๋ยวพ่อช่างไก่แล้วครับ ก่อนวันที่สามสิบท่านว่า พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากหนาวให้มาทั้งปีละบาท มา พ่อเฒ่าอยากกินปลาสา อากาศก็ ลมว่อยว่อยเย็น <coughs> เย็นดี บ่หนาววันไหนมื้อนี่มีแดดแน่ยังน้อย แดดแห้ง มาผู้ใดอยากหนาว มื้อนี้มาสาปลาพ่อเฒ่า ว่าสิได้ซ้ำไหน เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะครับ นี่เขาเขาจะตั้งเครื่องครับ ปลากับ แต่มีอยู่ดอกน่าจะมีตัวใหญ่ ครับ วันนี้พ่อกับช่างไก่โดน ผมมีเวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหนีเลยครับ มื้อนี้ก็มาเอาบรรยากาศ โต้ลมหนาว ก่อนปีใหม่ครับ มาลองเบิ่ง ว่ามันสิได้บ่ ปกติสาดีก็ได้บ่ได้กินอยู่เด้ครับ หาปลาส่งท้ายปีเก่าครับ เบิ่งน้ำน้ำ น้ำกับเพียงคอครับผมเนี่ยน้ำอยู่ในสานี่ แต่ว่าหญ้าบ่หลาย แต่น่าสิเก็บง่าย ปลาก็ บ่ดียังคงว่าที่มีมีเสียงดวงเบิ่งนะครับนี่ ยังไงเฮาบ่ลองกันเบิ่ง ลงเครื่องสอง ครับครับ ฮะ มีลิ้น ฮะ มีลิ้นนี่
โอ้ยเดี๋ยวผมขอไปเอาในบ้าน
ปกติมันต้องมีลิ้นแม่นบ่
เออ มันยังเขายังดิให้น้ำมันนี่ขึ้นมาอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น ครับบรรยากาศนี่แหละครับ สามเมือมือ ใส่เครื่องเทอร์โบน้อย ใส่เทอร์โบน้อยครับนี่ บ้านพี่น้องบ้าน เอฟ ซี เป็น ใส่เครื่องแบบนี้อยู่บ่ครับนี่ เครื่องสูบน้อย ยังบ่ทันบกได้ครับนี่ ครับ ฮะ เออเออไปไปจับไปจับหำจับปลายมัน นะครับบรรยากาศสาลุมมังหันนะครับ นับโตได้พี่น้อง มีอะไรยังก็มู นอก นอกนั้นไม่แต่ปลาซิว บ่ได้กินบ่ได้ม่วน นี่ก็ใหญ่กว่าหมู่หมดสา ปลาคอสามตัวปลาเข็งตัวหนึ่ง
ลงทุนลงทุนน้ำมันเป็นไรเก็ตร้อยวะ
เออ ลงทุนน้ำมันนี่ไปแล้วเจ็ดร้อย ครับ ก็เป็นวัน เอากินเอาบรรยากาศครับพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลาย ม่วน หลังปีใหม่ ก่อนปีใหม่ก่อนปีใหม่บ่หลัง มาครับสรุปยอดมื้อนี้ น้ำมันเจ็ดร้อย นี่ได้ซ้ำนี้ล่ะ สา ปีใหม่
อาหน้าแม่เฒ่าก็ว่าไปแน่
เออสาหน้าแม่เฒ่า
ก็ว่าไป
มีแต่แม่เฒ่าใส่แม่เฒ่าพร้อม
แม่เฒ่าขาหัก
เออ <laughs> นี่ก็ใส่พ่อเฒ่าคือกันคั่วปลานี่
กินปลากีเดิดแล้วครับ ว่ามันยากหายากกันกินปลากีเดิดดีละ
อืม กินแต่ปลาขี้เดือด
ข้าวปลาหรอวะทางกำพูน ข้าว ข้าวปลาหรอวะ
นี่ครับ
โอ้ย
มีให้เบิ่งอยู่
ตำได้ซ้ำนี่กับ
สองสามโล สรุปผล ปลาแซ่บเลยครับปลาหน้าเลยครับนี่บ่เป็นปลาเลี้ยง